มีผู้อธิบายลมมาบอกช่วงนี้โยมนั่งสมาธิแล้วปวดหลังมาก วิบากมัน ต่อเนื่อง ไอ้วิบากมันก็ใช่เราทำกรรมเช่นใดก็ได้ผลเช่นนั้นเรานั่งนาน นะเราก็ต้องปวดแข้งปวดขาปวดหลัง หรืออาจจะมาจากส่วนอื่น นะที่ส่งผลมากระทบ และสะท้อนจากส่วนของใจมาถึงส่วนของกาย ลุกลามมาสู่ส่วนของกาย นะจะในออกนอกหรือนอกเข้าในก็แล้วแต่หรือเกิดอุบัติเหตุ <laughs> อย่างตัวข้าพเจ้าเองตัวช่วงนี้ ก็ความจริงก็ไม่ได้เล่าให้ฟังตั้งแต่27 สิงหามาเนี่ยแบกไอ้พวกเก้าอี้หวายลงมาจาก กุฏิตีนเขาเนี่ยเพื่อมาซ่อมเพราะมันหมดสภาพ ระหว่างทางที่เดินมาก็เท้าพลิก ก็เลยแพลง ก็เลยข้อเท้าบวมคนนี้ก็เลย เดินนิดเดินหน่อยก็บวมแล้วทำไม่ได้ก็เลย รักษากันไป แต่ที่อยู่ได้อาศัยได้ก็เพราะกำหนดดูฐานเวทนาในเวทนา เวลาเรานั่ง ปุ๊บกำหนด แล้วเวทนานั้นมันจะดับไปค่อยๆผ่อน นะภายนอกเราก็รักษาไปใช้น้ำมันถูนวดไปแต่ไม่ไปหาหมอก็ให้ไปหาหมอไม่คือแม้ไอ้คนไข้มันก็ไม่อยากจะไปโรงพยาบาลเนี่ยเหมือนกับธรรมะเนี่ยมันก็ไม่น่าฟังนะว่า ดูฟังเทศง่วงนอนดูละครตาสว่างมันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์แล้ว นะไม่จำเป็นไม่อยากไปเพราะโรงพยาบาลนี่คนมันเยอะมันแน่น นะแล้วเราเป็นพระมันก็ลำบากก็เลยรักษาเอาแบบวิถีไทยใช้น้ำมันหม่องทา นะค่อยๆประคองรักษาแล้วก็ดับด้วยธรรมะพุทธเจ้าดับเวทนาแล้วก็ร่างกายมันก็ฟื้นฟูรักษาเอง นะ มันก็ค่อยๆดีขึ้นแต่ว่ายังไม่หายขาด แต่ก็เนี่ยมันก็เดินขึ้นเดินลงลำบาก จากศาลาในวัดเนี่ยไปกุฏิตีนเขาเนี่ยปรากฏว่า ยิ่ง ในช่วง7 วันแรกเนี่ยยิ่งหนักเข้าไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยกลัวพรรษาจะขาดเลยพระน้องชาย ให้รถจักรยานไฟฟ้า <laughs> มาใช้ <laughs> ก็เลยขออภัยด้วยนะที่ว่าใช้ด้วยความจำเป็นแล้วภิกษุไข้ ก็กลัวพรรษาจะขาดนะเราก็รักษาข้อวัดเอาไว้ แต่แล้วก็ต้องยอมเสียสละ ใช้รถไฟฟ้า นะเป็นของวัด อันนี้ก็มีวันหนึ่งปรากฏว่าก็เวลาจะก่อน ตอนเช้าลงมาจากเขาแล้วก่อนจะเอารถไปส่งคืน นะให้พระน้องชายก็ปรากฏว่ามันก็ไปไอ้พื้นปูนนะมันก็มีตะไคร่ขึ้นเยอะ มันก็ไปลื่น โอ้ยหลังนี่ รถมันก็ลงมาทับเนี่ยสะเอวเนี่ยโอ้โหระบบประสาทมันป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บไปหมดเลยนึกก็จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้ว โอ้ยก็ดีว่าได้สายรัดหลังเขาไอ้ผ้ารัดหลังของผู้พิพากษาถวายมาตั้งแต่ปี 2562 เพราะตอนนั้นข้าพเจ้าไป ตอนหลวงตามีชีวิตอยู่นะก็เป็นโรคกระดูกทับเส้นไปหาหมอพิษณุโลกนะเขาเอ็กซเรย์มาบอกเขาก็ชี้แจงให้ฟังข้อกระดูกมันเสื่อมตรงบั้นเอว มันทับเส้นประสาทมันก็ร้าวลงขาก็เป็นตามนั้น แต่ก็ไม่ไปหาหมอไม่ยอมไปผ่าตัด แล้วกลัวจะหมดสภาพ ก็ใช้อำนาจสมาธินะข่มดับมาเรื่อยๆทุกวันทุกวันอยู่มาตั้งแต่ปี62 62 63 64 65 66นี่จะเข้าปี5แล้ว <laughs> อยู่มาได้ดันมาล้มตอนนี้มันไปซ้ำ ไอ้ทงกระดูกทับเส้นเข้าไปอีกโอ้โหข้อนี้แหละ ในวันแรกนี่ก็ที่ว่าล้มลงไปเนี่ยนะ พอฉันอาหารเสร็จแล้วโอ้โหเนี่ยลองนอนเอนซ้ายนอนเอนขวากระดุกกระดิกจะไม่ได้เลยโอ้โหมันทรมานมาก ก็เลยหาจุดที่เรียกว่าพอพลิกไปแล้วมันได้พอดี ลองนอนอยู่ในอิริยาบถนอนสักครึ่งชั่วโมง ก็กำหนดสติดู แล้วค่อยๆค่อยๆประคองกันมา แต่ก็ไม่ได้ใช้ยานะส่วนหลังใช้ผ้ารัดเอาไว้พอใช้ผ้ารัดรู้สึกว่ามันจะช่วยพยุงและทรงตัวและทำให้พอเดินได้บ้าง จะเข้าห้องน้ำจะไปล้างบาตรอะไรฉันอาหารเนี่ยเหลียวซ้ายและขวามันลำบากมาก วันแรกนี่ต้องเข้าสมาธิประคองอารมณ์อยู่ตลอดเวลา พออารมณ์เริ่มดีขึ้นอาการเริ่มดีขึ้นก็เริ่มท่องอินเทอร์เน็ตนึกว่าจะตอบปัญหาธรรมะไม่ได้แล้ว แล้วก็ทุกวันนี้นี่ก็อาการดีขึ้นแต่ก็ยังใช้สายรัดหลังอยู่บ้าง เพราะว่าเวลา มันยังเดินไม่ไหวอ่ะพอเดินไปปุ๊บข้อเท้าก็บวมเนื่องจากเท้าแพลง หลังก็เหมือนกับว่าไปซ้ำรอยไอ้กระดูกทับเส้นเข้าไป แต่อาการดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังแย่อยู่แต่ก็ยังพอพยุงตัวเองได้ น่าจะตลอดพรรษา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราจะดับด้วยการใช้ที่เรียกว่ามันเป็นวิบากจะเรียกว่าวิบากก็ใช่ขนาดเราระวังแล้วมันก็ยังล้ม เราก็ระวังแล้วก็ข้อเท้าก็ยังแพลงเนี่ยเนื่องจากวิบากมันส่งผลมา เพราะนั้นรูปกายของเรารับไม่ไหว นั่นก็เลยส่งผลมาทางภายนอกแต่รูปกายเรารับไหวเนี่ยเราข่มด้วยอำนาจสมาธิ ปุ๊บเนี่ยมันก็พยายามนะมีสติสมาธิพยายามประคองผ่านไปได้ แต่นี่มันเกิดว่ามันลุกลามมาถึงภายนอกทำให้เกิดการบาดเจ็บซะก่อน นะเราก็ต้องใช้เวทนาดูเวทนาในเวทนาไล่ เวลานั่งสมาธิก็กำหนดดูไอ้ที่มันเจ็บหลัง แต่ดูจนกระทั่งมันคล้ายๆว่าดับและผ่อนคลายไป ค่อยๆทำอย่างนั้นทุกวันทุกวันมันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นไอ้สมาธิเนี่ยมันช่วยรักษาโรคค่อยถึงจะไม่หายไม่มีปาฏิหาริย์อะไรแบบจะเหมือนพระโมคคัลลาเนี่ยประสานร่างได้นี่ก็เอาแค่ที่เราประคับประคองร่างกายของเราให้อยู่ในภาวะปกติเพราะว่าไอ้กำลังภายในของเราสติสมาธิเนี่ยมันช่วยไปประคอง ช่วยดูแลรักษาทำให้ระบบต่างๆเนี่ยมันเข้าที่มันก็เป็นเรื่องแปลกนะ อย่างถ้าเรานั่งสมาธิใหม่ๆถ้าเราไม่มีสมาธิมันจะปวดแข้งปวดขาพอเราได้สติได้สมาธิดีๆปุ๊บมันเต็มบริบูรณ์ปุ๊บเนี่ยมันจะตัวมันจะเบามันจะโปร่งมันจะอยู่ในสภาวะปกติขึ้นมาทันที ไม่ปวดแข้งปวดขา เพราะนั้นสมาธิเนี่ยมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่อย่างน้อยเราก็ประมาทเรื่องการไปหาหมอไม่ได้นะไอ้เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวจะเป็นการเป็นอวดอุตริในเรื่องของสมาธิ แต่มันถึงระดับที่เรียกว่าพอดับไปแล้วเราสามารถอยู่ได้อย่างปล่อยวางก็เอาละ บริหารการบริหารชีวิตในศีลสมาธิปัญญา เป็นน่าจะว่าเป็นวิบากก็ใช่ นะ ก็เรานั่งนานๆเนี่ยเราสร้างเหตุนานๆเนี่ยมันก็ต้องปวดแข้งปวดขาแล้วครับมันก็เป็นวิบาก การปวดหลังมันก็มาจากวิบากเก่าก็ดีหรือวิบากที่จะเราทำใหม่ก็ดี ทำอะไรที่มันเกินกำลังมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นหรือโรคภัยไข้เจ็บของเราที่เป็นเนื่องอายุมันสูงแล้ว นะกระดูกมันเสื่อมแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดปวดหลัง หรือตอนหนุ่มๆสาวๆเนี่ยทำอะไรเนี่ยโอ้โหแข็งขันเลย พอตอนอายุเยอะๆแล้วมันจะมาแสดงผลแล้วก็เป็นวิบากก็ใช่